สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆ สมาชิกทุกท่าน ทั้งเก่าทั้งใหม่ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นแดนต่างประเทศต่างจังหวัด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความไว้วางใจในการทำนายดวงชะตาพี่อเล็กในคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่า ล้วงลึกหัวใจเขา เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ มีกองไพ่มาเลือก3กอง กองแรกคุณด็อกสีขาวกองที่2ด็อกสีดำกองที่3คุณแคทนะคะทำสมาธิกดพอหยุดเลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะจ๊ะการเล่นเกม PDF เป็นการตรวจสอบดวงพลังงานรวมนะคะ เรื่องราวที่อ่านหน้าไพ่ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ เข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินไม่จริงจังไม่ซีเรียสไม่นำเรื่องราวหน้าไพ่ไปตัดสินความรักความสัมพันธ์ของท่านที่เป็น toxic นะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะเข้ามาเล่นได้ทั้งเพศหญิงเพศชายแล้วก็เพศที่3เนาะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ ล้วงลึกหัวใจเขา เขาคิดและก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ Ace of Cups นะคะเขาต้องการ มาบอกรักคุณ นะคะต้องการเริ่มต้นเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณสำหรับใครที่เพิ่งพบเพิ่งเจอกันนะคะเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เขารู้สึกดีๆเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คนที่เขาอยากจะจีบอยากจะคุยด้วยอยากจะคบหาสมาคมด้วยอยากจะทำความรู้จักอยากจะมอบความรักอยากจะมอบความจริงใจอยากจะมาดูแลเอาใจใส่อยากจะเสียสละเสียเวลานะคะที่มีค่าของเขาเพื่อที่จะมาทำความรู้จักกับคุณนะคะ Ace of Cups มีความรักมีความชอบในตัวคุณมากนะคะและอาจจะเป็นพลังงานของเด็ก หรือว่าคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณหรือว่าอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ที่เขาต้องการจะเข้ามาบอกรัก เข้ามาบอกความรู้สึกที่มีกับคุณนะคะ เขาจะพยายามนะคะ Seven of Wands เขาจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า เขานั้นรักคุณมากแค่ไหน จริงใจกับคุณมากแค่ไหนกับความรักครั้งนี้ นอกจากจะบอกถึงในด้านของความรัก ต้องการที่จะพูดคุยต้องการที่จะทำความรู้จักกับคุณต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณแล้วมองไปถึงอนาคตอันยาวไกลที่เขามีกับคุณก็คือ10เหรียญความมั่นคงการแต่งงานการมีครอบครัวการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบเป็นครอบครัว นะคะหรือว่ามีลูกด้วยกันได้ นะคะ แล้ว แต่ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก่อนที่จะลงลึกหรือว่าสานสัมพันธ์กัน หรือว่ามั่นใจกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแล้ว จะต้องมีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร นะคะ หรือว่าเดินทางมาเจอกันก่อนนะเขาถึงจะให้ความชัดเจนกับคุณได้นะคะเดี๋ยวเรามาขยายกัน ลึกๆแล้วภายในหัวใจของเขานั้น คิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ ว้าว อยากจะเดินทางมาเจอคุณอยากจะมาหาคุณอยากจะมาบอกรักคุณนะคะสองถ้วย นะคะ อยากจะทำหลายๆสิ่งหลายหลายอย่างนะคะอยากจะมาชัดเจนกับคุณอะนะคะหลังจากที่เหมือนกับว่าทำตัวลับๆล่อๆนะที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับว่าไม่ชัดเจนอาจจะเหมือนกับว่าทำอะไรที่มันเหมือนกับ คุณอาจไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อคุณได้เขาวางแผนหรือว่าวาดฝันหรือว่าจินตนาการหรือว่าฝันไว้ว่า เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณสร้างความมั่นคงหาเงินนะคะหรือว่าทำทุกอย่างนะคะซื้อบ้านซื้อรถนะคะเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะมาสู่ขอคุณนะแต่งงานกับคุณแต่เหมือนกับว่าตอนนี้มองว่ามันคืออนาคตที่มันยังยาวไกลอยู่ นะคะแล้วก็มองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป นะคะจะต้องมีการเดินทางมาหากันก่อนนะ แล้วก็ตัวเขานั้นอาจจะยังไม่แน่ใจไม่แน่ชัดว่าคุณนั้นมีใจรักเขาชอบเขาหรือเปล่านะแต่ตัวเขานั้นอยากได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มากตัวเขาค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ขี้หึงขี้หวงแล้วก็หวงแหนจริงจังกับความรักครั้งนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็น The Emperor นะคะอยากจะเป็นหัวหน้าคุณอยากจะมาเป็นสามีคุณนะคะแล้วก็ The Empress ออกมาเขาอยากได้คุณมาเป็นภรรยาเป็น แฟนเป็นแม่ของลูกเป็นคู่ครองคู่รักของเขาในอนาคตข้างหน้าเขาอยากให้คุณมีชีวิตที่สุขสบาย นะคะ The World เนี่ย เขาจะทำทุกอย่างให้มันเป็นจริงเกิดขึ้นได้นะขอให้คุณรอดูต่อไปนะคะด้วยความรักที่เขามีให้คุณสม่ำเสมอนะคะโลกทั้งใบที่มีนั้นนะคะจะขอเพียงให้มีคุณและเขานะคะอยู่บนโลกนี้ด้วยความรักด้วยความเข้าใจคืออนาคตข้างหน้านะจ๊ะฉะนั้นความรู้สึกความในใจลึกๆของเขาเขาคิดไว้แบบนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองนี้หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขากันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใดนะคะ มองว่าเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างจังหวัดนะคบคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ต่างๆซึ่งอาจจะยังไม่เจอกันซึ่งอาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมาหากันด้วยก็ได้นะคะ ความรักระยะทางที่ยาวไกลแต่ก็สามารถที่จะมั่นคงแล้วก็เชื่อใจกันได้ ไฟนะคะชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะคุณหรือเขาก็ได้ เอิร์ธนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ยูเรนัสนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม นะคะแล้วก็ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ และ แคปริคอนนะคะราศีมังกรนะคะแล้วก็ เนปจูนนะคะชาวธาตุดินราศีกันนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่คนที่เลือก กองไพ่กองที่2นะคะกับ Pick a Deck ที่ว่าล้วงลึกหัวใจเขาเขาคิดและก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2เนาะ คุณด็อกสีดำ ล้วงลึกหัวใจเขาเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ลักษณะของเขาผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เขาคิดจะ commitment กับคุณ18บวกกับคุณค่ะมองในเรื่องของการ commitment กันสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะความเซ็กซี่ความสวย ความเป็นเดอะสตาร์ความดึงดูดนะคะความมีพลังงานเคมีของคุณและเขาที่มันตรงกันแล้วก็ดึงดูดกัน The Hierophant แต่ว่าขอให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปอย่าง ถูก ประเพณีถูกจารีตประเพณีคลองคองธรรมขอให้มีการแต่งงานก่อนนะคะเขาถึงจะ commitment กับคุณ นะคะตอนนี้เขายังเป็น The Fool นะคะยังมีชีวิตที่มันอิสระยังเป็นเด็กยังไม่พร้อมที่จะสามารถดูแลหรือว่า ดูแลคุณในเรื่องของการเงินหรือว่ารับผิดชอบในเรื่องของการเงิน ได้นะคะยังไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวให้กับคุณแต่เหมือนกับว่าเขามองถึงในอนาคตนะคะในเรื่องของการ commitment กับคุณอะแล้วก็จริงจังกับคุณด้วยนะถึงแม้ว่าเขาจะดูนิ่ง นะคะผู้หญิงผู้ชายคนนี้แต่เหมือนกับว่าความรักความใส่ใจความห่วงใยนะคะหรือว่าการพูดคุยที่คุณกับเขาอะสานสัมพันธ์กันแล้วก็ทำความรู้จักกัน The Emperor เขาก็ค่อนข้างที่จะหวงแหนในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะค่อนข้างที่จะจริงจังอยู่พอสมควรแต่เหมือนกับว่า บางคนบางท่านก็ไปคบไปคุยอยู่กับพลังงานของ คนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วหรือว่ามีความรัก มาหลายๆคนแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตคู่แบบจริงๆจังๆ เขามองเห็นถึงความรักความสัมพันธ์แบบ Devil อะการ commitment กันก่อนหรือว่ามีเซ็กอะไรกันก่อนที่แบบมันตรงกันต้องการเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดในเรื่องของการที่จะสร้างครอบครัว นะคะมองว่าเห็นความสำคัญในเรื่องของการ มีเซ็กกัน สำคัญที่สุดนะคะฉะนั้น มองว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะให้ความสำคัญณตรงจุดนี้มากจนเกินไปแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ ตัวเขานั้น นะคะเคยผ่านชีวิต ความรักความสัมพันธ์มาแบบฉาบฉวยหรือว่าไม่ได้ผูกมัดกับใครเป็นความรักแบบ one night stand นะไม่ต้องการผูกมัดกับใครแต่สุดท้ายแล้วเขามาเจอคุณเขาต้องการความรักที่แบบจริงใจต้องการความรักที่มันซื่อสัตย์ต่อกันต้องการความรักที่มั่นคงต้องการความรักที่เข้าใจดูแลเอาใจใส่เขา นะที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับว่าตัวเขานั้นอาจจะไม่ได้จริงจังกับใครนะฉะนั้นเมื่อเขามาเจอคุณเขาคิดว่าเขาอยากจะขอโอกาส นะคะอยากจะจริงจังกับคุณเมื่อมีการคอมมิเมนต์กันแล้วอยากจะสร้างความสัมพันธ์แบบมั่นคงกับคุณ นะคะ แต่ว่า เขาอะหวาดกลัวว่าเขาจะไม่สามารถที่จะดูแล ความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มั่นคงได้เพราะว่าอาจจะเหมือนกับด้วยหน้าที่การงานของเขาอาจจะยังไม่มั่นคงหรือว่าความรับผิดชอบของเขานะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบ มีหน้าที่การงานที่มันมั่นคงมีความรับผิดชอบมีความมั่งคั่งมีความสวยมีความแบบ ดูดี perfect นะคะอาจจะเป็นที่ถูกตาต้องใจหรือว่าเป็นที่หมายปองของผู้หญิงผู้ชายมากหน้าหลายตาตัวเขาคิดว่าตัวเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะหัวใจคุณได้ฉะนั้นมองว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเหมือนกับว่า เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบคุณด้วยซ้ำอะนะคะเพียงแค่เหมือนกับขอรักขอชอบขอคบขอคุยกับคุณโดยที่แบบว่าไม่เปิดเผยสถานะ นะคะขอคุยกับคุณไปแบบว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยนะหรือว่าชัดเจนนะหรือว่าเปิดเผยแบบว่าคบคุยเป็นแฟนกันได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันมาเจาะลึกว่า ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อ่ะลึกๆในใจเขาแล้วนะคะ เขาต้องการคุณเป็นภรรยาเป็นสามีไหมในอนาคตนะคะถ้าเขาโสดนะ จริงๆแล้วแม่หมออยากจะบอกว่าคนคนนี้ให้คุณอยู่ในสถานะคนคบคนคุยในความลับก่อนนะคะ หรือว่ามองอีกในแง่มุมหนึ่งคือเขาไม่โสดหรือว่าเขาอาจจะไม่ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นครอบครัวหรือว่ามั่นคงกับใครหรือว่าไม่ต้องการรับผิดชอบ นะคะไม่ต้องการมีครอบครัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาต้องการคุณเป็นภรรยาไหม เขามีความผูกพันนะคะ โหยหาหรือว่ามีความที่แบบว่า สัมพันธ์กันอะมีความที่แบบต้องการความรักครั้งนี้จากคุณนะแต่เหมือนกับ The Judgment พอคิดที่อยากจะผูกพันกับคุณเหมือนกับว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกิดจากคนทางไกลหรือว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะรับผิดชอบในการที่จะมีครอบครัวในการที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณด้วยก็ได้นะคะแต่เหมือนกับขอศึกษาขอพูดคุยขอทำความรู้จักกับคุณก่อนนะคะเมื่อแน่ใจแน่ชัดว่าคุณคือคนที่เขารัก คนที่เขา อยากได้จริงๆแล้วนะคะเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะอยากจะให้คุณรอเขาอะแล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีความลึกซึ้งมากกว่านี้ผูกพันกันมากกว่านี้ให้เขาแน่ใจแน่ชัดมากกว่านี้ว่าคุณจะมาเป็นคนที่เขา นะสร้างครอบครัวไปด้วยนะคะ เขายังไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเขายังไม่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะรับผิดชอบคุณก็ไม่ได้ด้วยนะคะซึ่งมันอาจจะแตกต่าง จากคุณนะคะซึ่งคุณน่ะมีความมั่นคงในชีวิตแล้วมีการเงินมีการงานสามารถดูแลตัวเองได้นะคะอาจจะเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ส่วนตัวเขาเนาะมองว่าต้องการความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ต้องการผูกมัดนะคะเป็นความรักแบบ one night stand เนาะ นะคะซึ่งแบบว่าคืออยากจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอยากจะคอมเมนต์กันแล้วก็จบกันไปอะไรประมาณนี้เนาะนะถ้าคนที่เลือกกองไพ่กองที่2เข้ามาฟังแล้วอย่าโกรธนะคะอย่าเพิ่งโกรธ4ถ้วย มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาไม่ต้องการผูกมัดไม่ต้องการภรรยานะหรือว่าเขายังรักชีวิตที่มันอิสระรักความโสดยังหวงแหนความโสดของเขาอยู่นะถ้าแบบคุณคิดที่อยากจะผูกมัดกับเขาเป็นภรรยาเป็นครอบครัวกับเขามองว่า ไม่ได้นะคะเขาให้คุณไม่ได้เขาเสียใจจริงๆนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรู้สึกที่เขาแสดงออกกับคุณนะคะ กับความรักนะคะความรู้สึกที่เขาจะแสดงออกกับคุณนะคะจะเป็นรูปแบบไหน10 ดาบนะคะเขาจะต้องเหมือนกับว่ายอมเจ็บนะคะหรือว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีใจรักคุณอะชอบคุณมากแค่ไหนก็ตามแต่จะต้องหันหลังแล้วก็จบความสัมพันธ์นี้เพราะว่าไม่ต้องการที่จะผูกมัด ไม่ต้องการที่จะแต่งงานมีครอบครัวกับคุณ นะคะมองว่าเขาถ้าเขาไม่โสดเขาคงอาจจะมีครอบครัวหรือว่ามีความสัมพันธ์เก่าอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเขาอาจจะเหมือนกับว่า จะต้องทำใจนะคะเดินถอยหรือว่ายอมจบความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะรักคุณมากแค่ไหนก็ตามถึงแม้ว่าจะอยากมาเจอคุณถึงแม้ว่าจะมาบอกอยากจะมาบอกรักคุณแค่ไหนก็ตามแต่เหมือนกับว่าจะต้องถอยออกไปแล้วจะต้องจบแล้วเนาะนะคะ เชื่อว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะแล้วก็ไม่ต้องการที่จะผูกมัดกับใครไม่ต้องการที่จะมีครอบครัวกับใครณตอนนี้เวลานี้อยากจะใช้ชีวิตที่โสดแล้วก็อิสระคบกันไปเรื่อยๆคบและก็คุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆไม่ผูกมัด นะคะถ้าเป็นความรักแบบ One night stand อันนี้เขาอาจจะ อยากได้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามองว่าในเรื่องของ การที่แบบ มีเซ็กเนาะเขามองเห็นความสำคัญในเรื่องของการมีเซ็กแล้วก็ไม่ได้ผูกมัดใดๆกับใครนะคะ ฉะนั้นถ้าคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะ คือถ้าเจอคนนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ระวังแล้วก็ทำใจแล้วก็ถอยห่างออกมา ถ้าหากคุณคาดหวังในเรื่องของความรักที่เป็นครอบครัวเนาะ แต่ถ้าหากคุณไม่คิดอะไรมาก ก็สามารถคบแล้วก็คุย หรือว่าอาจจะลองคุยลองอยู่กันก่อน หรือว่าลองมีอะไรลึกซึ้งกันก่อนด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่หมอบอกว่าไม่อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะเป็นพลังงานของกลุ่มนักศึกษาวัยเรียนด้วยก็ได้นะคะ ไม่สมควรที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะ ความรักแบบ one night stand เนาะนะคะ ก็ระวังตัวด้วยนะ ระวังความรู้สึกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันลัคนาราศีของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ค่ะ ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่2เป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด Pisces นะคะ ชาว ราศีอะไรเอ่ย ราศีมีนค่ะ ปลาคู่ จูปิเตอร์นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็วีโก้ราศีกันค่ะ อควาเรียสนะคะ ราศีกุมค่ะ แอร์นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ เลโอนะคะ ราศีสิงห์ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ กับ Pick a Deck ที่ว่า ล้วงลึกหัวใจเขา เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ล้วงลึก หัวใจเขา เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร เรื่องราวเป็นแบบ general reading นะคะ ทุกคนอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ The Fool นะคะ พลังงานของความเป็นเด็กนะคะ เขากำลังเข้ามาทำความรู้จัก นะคะ ทำความที่แบบว่าสานสัมพันธ์กับคุณเนาะนะคะ คนทางไกลด้วยก็ได้ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดนะคะ หรือว่าคบคุยกันแบบอิสระเสรี ยังไม่ให้สถานะใดๆต่อกันนะคะ The Emperor พลังงานของชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะ อายุน้อยกว่าเขาก็ได้ หรือว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่แบบขี้หึงขี้หวงกันเนาะนะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะแสดงเหมือนกับว่านิ่งเงียบเฉยใส่คุณ ไม่แสดงออกในด้านของความรักความรู้สึก แต่เหมือนกับว่าเขานั้นคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบเป็นครอบครัวนะคะ ค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วก็คาดหวังในเรื่องของความสุข คาดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ต้องการจากคุณด้วยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เนาะ ถ้าแบบว่าเขามีอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าเขาเป็นเด็กเนี่ยนะคะแต่ว่าเขาจะมีความที่แบบนิ่งเฉยไม่แสดงออกนะหรือว่ากำลังที่จะศึกษา มองนะคะในด้านของความรักครั้งนี้หรือว่าศึกษาคบหาดูใจกับคุณแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจนะ Wheel of Fortune ความรักครั้งนี้มันอาจจะเหมือนกับว่าไม่ใช่ความรักที่ บังเอิญมาเจอกันนะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า จักรวาลจัดสรรให้คุณและเขามาเจอกันอาจจะพบเจอกันผ่านโซเชียลอะไรต่างๆหรือว่าแอปพลิเคชันนะคะแอปไซต์หาคู่นะคะประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็7เหรียญเนี่ยความสัมพันธ์ครั้งนี้ความรักครั้งนี้จะต้อง พยายามรอคอยนะไม่ใช่รีบด่วนรีบตัดสินใจว่าอุ๊ยคนนี้คือคนที่เรา จริงจังคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคนที่เราเคยคบเคยคุยด้วยเลยนิสัยเหมือนกันเลยลักษณะเหมือนกันเลยนะรู้สึกว่าผูกพันรู้สึกว่าใช่ นะคะถามว่าใช่ไหมมันก็อาจจะใช่แต่ก็เหมือนกับว่าเป็นความรักที่คาดหวังไว้ด้วยก็ได้นะแต่เหมือนกับว่าไพ่อยากบอกไว้ว่าขอให้คนที่เลือกกองไพ่กองที่3เนี่ย เหมือนกับว่า ค่อยๆที่จะเรียนรู้กันและกันค่อยๆที่จะศึกษาคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆเพราะว่า5เหรียญออกมานะคะ มองว่าในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้หรือว่าตัวเขานั้นอาจจะไม่ได้เร่งรัดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้พัฒนาไปรวดเร็วนะอาจจะมีเป็นขั้นเป็นตอนค่อยๆศึกษาคบหาดูใจกันนะเพราะว่าเขาคนนี้หรือว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้ที่มันเหมือนกับ อาจจะเคยผ่านความรักความสัมพันธ์มาอดีตที่ผ่านมาอาจจะเจ็บปวดหรือว่ายังเศร้าโศกเสียใจกับความรักที่ผ่านมาอยู่ฉะนั้นมองว่าถึงแม้ว่าคุณจะเปิดใจต้อนรับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยแต่เหมือนกับ จะต้อง รอคอยโอกาสนะคะโอกาสที่ดีๆเข้ามาก็เหมือนกับว่าจะต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็คบดูกันไปนานๆก่อนนะคะ ถามว่าคาดหวังไว้ได้ไหมกับความรักครั้งนี้คาดหวังไว้ได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาจะมีความพยายามมากนะคะ ในการที่แบบว่า เรียนรู้ ความสัมพันธ์กับคุณอะนะคะหรือว่า เขาจะค่อยๆที่จะเข้ามาศึกษาคุณนะคะทำความเข้าใจกับคุณแล้วก็เข้ามาเหมือนกับว่าอาจจะพูดเรื่องงานหรือว่า มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่บอกรักคุณเลยซะทีเดียวนะคะเพียงแค่เหมือนกับว่า มาขอพูดคุยนะคะทำความรู้จักกับคุณด้วยอาจจะเป็นคนทางไกลหรือว่าพบเจอกันด้วยแอปต่างๆหรือว่าคุยกันผ่านโซเชียลต่างๆด้วยก็ได้นะคะ เมื่อมีความมั่นใจในความรักครั้งนี้แล้วเขาจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะฉะนั้น สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3ก็ เมื่อคุณเจอความรักครั้งนี้เจอคนคนนี้แล้วนะคะ ความในใจที่เขาอาจจะเก็บไว้หรือว่าปิดบังไว้อาจจะยังไม่ให้คุณรู้ซะทีเดียวนะคะคุณคาดหวังไว้ได้ไหมกับความรักครั้งนี้คาดหวังไว้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร The World ค่ะมันจะเป็นความรักที่ดีๆนะคะความรู้สึกดีๆที่แบบเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็คิดถึงกันนะคะแล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าสามารถสานสัมพันธ์ต่อไปด้วยกันได้ในอนาคตข้างหน้านะคะศึกษาคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะต้องคิดต้องไตร่ตรองให้มากนะคะก่อนที่จะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันนะคะมองว่า มีความรักไปด้วยแล้วก็เก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองด้วยก่อนที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนาะเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าจะสามารถ เป็นครอบครัวกันได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะมองว่าเขามองถึงอนาคตข้างหน้ากับคุณไว้แบบวางแผนไว้แบบยาวๆนะสร้างความมั่นคงไปด้วยกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะมีการทำธุรกิจ ร่วมกันด้วยก็ได้หรือว่าบางคนบางท่านก็พบเจอกันในที่ทำงานหรือว่าเป็นแฟนที่ทำงานเนาะนะคะกำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่นะคะณตอนนี้เวลานี้เนาะนะคะมาดูลัคนาราศีของคุณและเขากันก่อนดีกว่า นะคะ ว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด เลโอนะคะราศีสิงห์ เอิร์ธนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร มูนนะคะคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ราศีมีน ริเซสนะคะราศีมีน จูปิเตอร์นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็อควาเรียสนะคะราศีกุมนะคะก็เป็น Pickadeck นะคะเป็นเรื่องราวรวมๆนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะเข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินไม่จริงจังไม่ซีเรียสนะสามารถดาวน์โหลดคลิปไปเก็บไว้เป็น คลิปส่วนตัวได้ด้วยนะคะหากต้องการพลังงานความรักที่ดีๆนะคะอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะก็เก็บไว้ฟังนะคะเป็นคลิปของตัวเองได้นะคะอนุญาตนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแบบน่ารักน่ารักนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ